สวัสดีครับ จากร้าน Make Race Shop ครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Isuzu D Max คันนี้นะครับติดตั้งระบบ keyless ไปนะครับผมและสตาร์ทที่รีโมทนะครับ ครับ เรามาดูฟังก์ชันแรกครับ เดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกนอกรถรถล็อกนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เราจะเดินเข้าหารถครับ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบสองทีนะครับผม ถ้าเดินออกนะครับผมรถจะล็อกให้อัตโนมัติ สังเกตไฟเลี้ยวจากหนึ่งหนึ่งทีนะครับ อันนี้รถล็อกแล้วนะครับ ฟังก์ชันต่อมาครับผม เราจะสั่งสตาร์ทที่รีโมทครับ กดสั่งสตาร์ทนะครับผม รถทำการสตาร์ทแล้วนะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผมก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับผม ต่อมาครับผม ผมจะสั่งดับเครื่องจากที่รีโมทนะครับผม กดสั่งดับครับ สังเกตจากเสียงเครื่องยนต์ที่ดับไป ฟังก์ชันต่อมาครับผมต่อมาครับผม เรามาดูปุ่มสตาร์ทครับผม กดหนึ่งทีเป็น เอ ซี ครับ กดหนึ่งทีเป็นไฟ on นะครับผม ถ้าจะสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับผม เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ท กดสตาร์ทแล้วนะครับผม ถ้าต้องการดับก็คือเหยียบเบรกกดปุ่มนะครับผม นะครับ ในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผม เราสามารถล็อกคลายล็อกด้วยที่รีโมทได้นะครับผม ในกรณีที่เราต้องการเข้าห้องน้ำคนเดียวและมีเพื่อนนั่งอยู่ในรถนะครับผม ก็คือลงจากรถแล้วก็กดล็อกครับ กดคลายล็อกครับผมนะครับ เมื่อเดินกลับมาก็กดคลายล็อกสามารถเข้ารถแล้วขับต่อได้เลยนะครับ ถ้าต้องการ ดับเครื่องเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ รถดับแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูระบบ safety ครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะโดยไม่ถูกวิธีนะครับ นะครับ เช่นการทุบกระจกเข้าไปนะครับผม เรามาดูกันว่าไฟจะจ่ายไหมครับผมนะครับ เปิดประตูมาครับ เห็นไหมครับ ไฟไม่จ่ายที่ปุ่มสตาร์ทนะครับนะต่อให้เราเหยียบเบรกนะครับ นะครับไซเรนจะทำงานทันทีนะครับผม ถ้าจะให้สตาร์ทได้นะครับ กดคลายล็อกที่รีโมทนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกเห็นไหมครับ ไฟจ่ายแล้ว กดสตาร์ท อ่านะครับ ถ้าท่านใดสนใจระบบ keyless สั่งสตาร์ทแบบนี้นะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับ ขอบคุณครับ